สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะ ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีธนูนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานที่จะขึ้นมาในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ ก็ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมรับฟังนะคะ เพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานนะคะ ใน ในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ไพ่มีขึ้นพลังงานราชาถือเหรียญเนาะ มีพลังงานแปดดาบนะคะ พลังงานอัศวินถือดาบ แล้วก็มีพลังงาน The Emperor นะคะ พลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูในเวลานี้เนี่ย ดูว่ามีการวางเป้าหมายวางรากฐานต่างๆ ในทิศทางที่มันมั่นคงขึ้น มันมีพลังงานของการไปต่อ มีพลังงานของการที่ตัวคุณมองหาแนวทางการใช้ชีวิตที่มันก่อร่างสร้างรากฐานกับความมั่นคงให้ตัวคุณเนาะ แล้วก็เป็นพลังงานความสุขนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ เก้าเหรียญนะคะ เป็นพลังงานความแบบแฮปปี้มีความสุข อืม มีแนวทางในการได้เดินหน้านะคะ ใน ในเรื่องราวของความพึงพอใจในแบบของตัวเอง คือได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากใช้นั่นแหละ แล้วก็มนมองว่าในช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะได้มีโอกาสนะคะ ในเรื่องราวของ เอ่อ ความรู้สึกต่างๆเนาะ มนมองว่ามัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากได้ด้วยความแบบสม่ำเสมอ คือมันไม่ต้องมีอะไรที่หวือหวาหรือท้าทายคุณมาก แต่รู้สึกว่าให้มันมีความสม่ำเสมอเรื่อยๆ ไม่ได้แบบหายกันไปไหนเนาะ เพราะมันรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ค่อนข้างมีกำแพงทางความรู้สึกอยู่พอสมควรนะคะ ใน ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ คือมันมองว่าในเวลานี้นะ คุณเองก็มีพลังงานที่มันเป็น พลังงานความสุขนะคะ ในในแบบของตัวคุณนั่นแหละ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟคุณพึ่งพาพึ่งพิงตัวเอง ได้ได้ดีพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของการที่แบบ Independent น่ะ การดูแลตัวเองได้ การแบบว่ามีการงานการเงินที่มี การเลี้ยงดูตัวเอง ไม่ได้พึ่งพาใคร คือทำนู่นทำนี่คุณทำได้เองหมดเลยอะ การใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการ control เรื่องราวต่างๆในชีวิตเนาะ แล้วก็พลังงานดูเป็นคนแบบ ลุยๆนะคะ อืม ลุยๆกับปัญหากับอุปสรรคแล้วก็ แนวทางต่างๆนะคะ ในการใช้ชีวิตเนาะ อืม มันมองว่าในในช่วงเวลาแล้วก็ ใน step นี้นะคะ มันจะเป็นในรูปแบบของ อ่า การที่ มีกำแพงทางความรู้สึก อืม ไพ่ขึ้นแปดดาบ มีกำแพงทางความรู้สึก มีเรื่องราวหรือว่ามีสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแล้วมีความรู้สึกว่า เออ มัน มันเป็นแนวทางที่ เป็นข้อจำกัดอะไรต่างๆ อืม ในบางสิ่งบางอย่างเนาะ พลังงานข้อจำกัดในการ ในการใช้ เอ่อ ความรู้สึกของเรา คือเรามีความรู้สึกว่าคุณ คุณมีเกณฑ์มีอะไรในใจอะ เออ ถ้าคนที่ จะเป็น partner จะไปกันต่อ ลักษณะพลังงานควรที่จะ เป็นแบบไหนยังไงบ้างเนาะ อันนี้มนว่าคุณมีเกณฑ์มีเป้ามีธงไว้ในใจแล้วแหละ ว่าต้องการอะไรยังไงบ้างนะคะ ในทิศทางที่จะก้าวเดินต่อไปไปข้างหน้านะ ในการที่จะฝ่าฟันกับ ปัญหาหรือว่าแนวทางอุปสรรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้พลังงานเนี่ยมนมองว่าก็เป็นลักษณะการต่อยอดไปในทิศทางที่มั่นคงมั่นใจมากขึ้นนั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่านะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ จะเป็นอย่างไรอีกเพิ่มเติมนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเวลานี้นะ เป็นอย่างไรคะ ไพ่มีขึ้น The Star นะคะ แปดถ้วยค่ะ มีพลังงานหกดาบนะคะ แล้วก็มีพลังงานหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาเนาะ ก็เป็นทิศทางของการ move การไปต่อหรือว่าอยู่ในจุดที่มัน มันมีความมั่นคงมั่นใจกับตัวตัวเราเองนั่นแหละ แล้วก็อย่าง The Star ขึ้นมานะคะ มันก็มองว่ามันเป็นทิศทางที่ในช่วงเวลานี้เองอะ ชาวธาตุไฟคุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะ หลายๆคนอะเขาก็ ให้การจับจ้องนะคะ มาที่ตัวคุณนะ แล้วก็มันน่าจะได้มีพลังงานของการแบบ move on จากปัญหาด้วยค่ะ ให้ขึ้นหกดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็บางปัญหาที่ชาวธาตุไฟคุณรู้สึกว่า โอ้โห แก้ไม่ได้แล้วแบบ แก้ยากอะ มันไม่ได้แก้ด้วยตัวเราคนเดียว มันว่าคุณจะเดินออกจากสถานการณ์ที่มัน toxic อืม สถานการณ์ที่มันไม่ ไม่ได้โอเคสำหรับตัวเราเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันเป็น passion เป็นพลังงานต่างๆที่เกิดขึ้นนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ มันขอดูหน่อยว่าพลังงานนะคะ อืม ในช่วงวันที่ ยี่สิบ นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ มาดูกัน ไพ่มีขึ้นสามไม้เท้านะจ๊ะ มี The Tower จ้า เด็กถือดาบนะคะ Queen of Swords แล้วก็มีสี่ไม้เท้า อย่างไรเอ่ย เออ อย่างไรเอ่ย มนมองว่าในช่วงเวลานี้เป็นทิศทางของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นแนวทางความหวังนะคะ แนวทาง เอ่อ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเนาะ คือมนมีความรู้สึกว่ามัน มันเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวแบบ ที่แบบบางสิ่งบางอย่างมันเหนือความคาดหมายของคุณไปมากๆ อืม The Tower ขึ้นมาเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่รู้สึกว่า เออ มันเกินความคาดหมายของเราไป มันเกินในสิ่งที่เราคิด ในสิ่งที่เราแพลนเอาไว้นะคะ ในสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็มันมองว่ามัน มันเป็นในเรื่องของเป้าหมายของคุณด้วยที่มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น หรือว่าถ้าก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่า เออ มีปัญหาอะไรหลายอย่างที่เราไม่สามารถจะ manage จัดการหรือว่าตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดชัดเจนแน่วแน่เนาะ มันว่าก็ในช่วงเวลาต่อจากนี้แล้วค่ะ จะเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะตัดสินใจกับสิ่งเหล่านั้นได้ เออ ให้มีความเด็ดขาดชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ในสเต็ปหรือว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ แล้วก็มันเป็นทิศทางของคนที่มองไปถึงความมั่นคงจริงๆ คุณ คุณรับรู้ได้ว่าถ้าพลังงานต่อจากเนี้ยของคุณจะต้องเป็นพลังงานความรักที่มีความมั่นคงเนาะ ฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาต่อจากนี้มนว่าก็จะเป็นทิศทางของการได้มีการปรับอะไรหลายอย่างแล้วมาอยู่ในทิศทางที่มันเป็น โอกาส ที่คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์คุณมากๆมากๆ อืม มันมองว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายหรือบางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันเป็นแผนที่ ชาวธาตุไฟคิดไปแล้วอะค่ะ สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิดเนาะ อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ชาวธาตุไฟคาดการไว้หรือว่าคิดเอาไว้นะคะ ใน step ช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ทิศทางพลังงานเนี่ยมนว่ามันเหมือนกับมีจังหวะของการรอคอยบางเรื่องเนาะ เออ แต่ว่าจริงๆ topic อะมนมองว่าเป็นข่าวดีล่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันรอคอยแล้วมันมีโอกาสของผลลัพธ์ที่จะต่อยอดไปในความมั่นคง เพราะว่าไพ่ขึ้นมาทั้งสามไม้เท้าแล้วก็สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ อืม มนว่าคุณมองความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปในเรื่องของการ celebrate การแต่งงานการมั่นหมายหรือว่าในช่วงเวลาเร็วๆนี้ คุณอาจจะได้เจอได้เจอกับความรักความสัมพันธ์ที่มันสามารถจะต่อยอดไปในทิศทางนั้นนะคะ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายอย่างคุณชัดเจนกับตัวเอง มีแนวทางในการแก้ไข Queen of Swords ขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีแนวทาง อย่างเด็กถือดาบเนี่ยมันมองว่าเออก็มีแนวทางของการที่มีการมอง มีการส่อง มีการประเมินดูความสัมพันธ์ในทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เรื่องราวเซอร์ไพรส์ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะส่องประเมินอยู่อะเออ แล้วก็คุณน่าจะได้เจอกับเรื่องเซอร์ไพรส์จริงๆนะคะ ชาวธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันซิว่าเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์คุณนะ อืม อะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ของคุณนะ มาดูกันพลังงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวธาตุไฟเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงมันคืออะไรเอ่ย ไพ่ขึ้น The Tower นะคะ ขึ้นมาเนาะ มีพลังงาน Two of Wands นะคะ มีพลังงาน The Hierophant นะคะ เป็นพลังงานสองถ้วยเนาะโอเค ประมาณนี้ คือมันมองว่ามันเป็นการที่เป็นในเรื่องของโอกาสของความรัก เป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เป็นในเรื่องของ passion เป็นในเรื่องต่างๆที่แบบมันจะต้องมีการปล่อยวางกับสถานการณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ อืม มนมองว่าเป็นจังหวะ เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นทิศทางที่มันจะ confirm แล้วกัน เพราะว่า เพราะว่าพอเมื่อกี้เปิดขยาย The Tower สิ่งที่ขยาย The Tower คือ The Tower ของอีกสำรับหนึ่ง อืม confirm ว่าแบบเปลี่ยนจนแบบ เซอร์ไพรส์คุณจริงๆ เปลี่ยนจนตกใจ คือมันเป็นข่าวดีที่มนว่ามันเซอร์ไพรส์คุณน่ะ แต่ถ้าพลังงานขึ้นมาขยายมาแล้วเนี่ย มนว่าคุณได้เจอกับโอกาสทางความรักนั่นแหละ เข้ามาปุบปับไม่ทันตั้งตัวนะคะ นึกไม่ถึงว่าจะมีโอกาสของความรักเข้ามาเนาะ แล้วก็เป็นการต่อติดด้วย passion พลังงานต่างๆนะคะ ที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้เนาะ มันเป็นในเรื่องของโอกาส แนวทางความรู้สึกนะคะ ที่เรามองว่าเออมันก็ จะเป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละ พลังงานโอกาสทางความรัก แล้วก็ทิศทางใน ในสิ่งที่มัน เป็นทางเลือกตัวเลือกจ้ะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูเนี่ย คุณน่าจะได้มีโอกาสทางเลือกตัวเลือกนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ เอ่อ แล้วมันก็น่าจะเป็น ช้อย เป็นโอกาส ออปชัน ที่คุณเองก็มีความรู้สึกว่า มีอะไรที่ลิงก์กับคุณได้ คือเหมือนว่า โอ คนคนนี้เขามีพลังงานที่จะเป็น partner ได้ เป็นพลังงานที่จะ อยู่ในจุดที่เรามองเห็นมันคือ keyword ของการ commitment ด้วยค่ะ keyword ของการลงเอย ใช่ แล้วก็ ถูกใจอ่ะ อืม ค่อนข้างเป็น ความรักที่ถูกใจคุณ หรือว่าคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยถูกใจชาวธาตุไฟนะ อย่างที่บอกชาวธาตุไฟแบบ ไม่ ไม่ใช่แบบว่า เออ ใครก็ได้จริงๆอ่ะ คือมันรู้สึกว่า ฉะนั้นคนคนนี้เขาคงมีอะไรหลายอย่างที่มันไปกับคุณได้ในเรื่องของมุมมอง การพูด การคุย แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกัน มีอะไรที่เหมือนกันหลายอย่างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของทัศนคติ แนวความคิด การวางแผน วางแผนชีวิต น่าจะเป็นไปในเวที่มัน มันโอเค มันดีต่อใจ มันลิงก์ มันเชื่อมต่อถึงกันได้เนาะ แล้วก็เป็นพลังงาน Hierophant นะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ การปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหา แล้วก็แนวทางที่เกิดขึ้นนะคะ ในแง่มุมของความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะ ในช่วงเวลาหรือว่าในสเต็ปต่อจากนี้นะคะ มนขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เนาะ ในการที่จะเข้ามาเนี่ย เขาจะ how to หรือว่าเข้ามาอย่างไรบ้างในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Devil นะคะ มีพลังงาน ห้าไม้เท้า แปดไม้เท้า มีพลังงาน The Star นะคะ ขึ้นมาเนาะ มองว่ามันเป็นโอกาส เป็นจุดที่เข้ามาด้วยการติดต่อ การสื่อสาร การส่งข้อความ เมสเซจ อะไรมาหาตัวคุณนะคะ เอ่อ มนดูจากพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ ดูว่าเขาเองมาในรูปแบบที่ก็ยังมีฟอร์ม มีความมั่นใจในตัวตน ในความเป็นตัวของตัวเองพอสมควรเลยทีเดียว เออ อืม มนว่าอยู่ในสเต็ปหรือว่าอยู่ในช่วงที่มันจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ มันเหมือนกับว่ามี passion น่ะ แล้วก็เข้ามาแบบ มนว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มาก เออ มันน่าจะได้ดึงดูดกันในส่วนของเสน่ห์ ความน่าค้นหาแนวทางต่างๆนะคะ เอาจริงๆเขาเหมือนมีฟอร์ม มีแบบ มีความมั่นใจอะ บางครั้งอะ เรารู้สึกว่า เออ อาจจะแบบมาแบบมี มีความมั่นใจในตัวเองแบบมากๆ อีโก้นิดๆ เออ ไม่รู้ว่านิดไหม <laughs> ประมาณเนี้ย มาในเวนี้แต่ได้มีโอกาสที่จะพูดคุยหรือว่าสื่อสารกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันว่าต่างคนก็ต่างมีเสน่ห์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดึงดูดสายตา ดึงดูดใจนะคะ ของแต่ละคนก็อยากที่จะเข้าหาในการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นเนาะ แต่ก็ยังมีความแบบที่เป็นตัวของตัวเอง หรือว่ามีแนวทางต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นอยู่เนาะ ในช่วงเวลานี้นะคะ มันจะเป็นทิศทางหรือพลังงานการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เป็นเวที่แบบโอเคขึ้น อืม คือมันมีความรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเข้ามาในเวที่เราเริ่มที่จะเห็นถึงความหวังอะไรใหม่ๆใน ในความสัมพันธ์ได้ คือไม่ได้มาแล้วแบบโหเรารู้สึกแบบไม่เห็นจะเห็นปลายทางกับคนนี้เลยแบบแล้วจะไปกันต่อยังไงอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือจะเริ่มเห็นปลายทางที่มัน มันเป็นความหวังในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มนว่าเขาก็ popular มากๆด้วย มาในเวที่ทำให้คุณเองก็รู้สึกว่า อืม มันมีแรงดึงดูดบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ ขอดูหน่อยซิว่าคนคนนี้เนาะ เออ ทำไมเขาถึงตัดสินใจในการที่จะเข้ามานะคะ มีการ healing heal ใจ อยากใช้เวลา อยากแลกเปลี่ยนแนวทางความคิดเห็น ข้อมูลอัปเดตกับคุณนะ โอ้ เขามองคุณตรงใจตรงสเปคตรงไทยอะค่ะ <laughs> เออ คุณแบบน่าจะโดนใจเขาแหละ อืม หลักๆเลย แล้วก็อยากเรียนรู้แหละ อยากทำความรู้จักมากขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานภาพรวมในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานภาพรวม ไพ่ขึ้น เก้า เหรียญ มีพลังงาน Seven of Swords เจ็ด ดาบนะคะ มีพลังงานราชาถือไม้เท้า แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาเนาะ เป็นพลังงานใน ในรูปแบบที่มนมองว่ามันก็เป็นการที่มันจะมีความแบบ เป็นพลังงานที่ ที่มีความสุขในแบบของตัวเอง อืม treat ตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อน เหมือน เหมือนความรู้สึกก็อาจจะยังกักๆกันอยู่ เออ กลัวเจ็บ กลัวอะไรแบบนี้ แต่ก็คือเข้าหากันมากขึ้นนะคะ passion พลังงานก็มีต่อกันมากขึ้น แต่ว่าถ้าในช่วง เอ่อ วันที่ประมาณเนี้ย มนรู้สึกว่ายังไม่ได้มีการ commitment อะไรกัน แต่ว่ามี passion ต่อกันติด เริ่มที่จะต่อกันติด แต่ว่ายัง ยังมีอะไรที่แบบยังไม่ได้คุย ไม่ได้พูดกันทั้งหมดอะนะ อ่ะ เราไปดูคำแนะนำจากไพ่กันเลย ไพ่อยากบอกหรือว่าแนะนำอะไรนะคะ ให้กับคุณบ้าง ไพ่ออกมาบอกว่าอะไรที่มันไม่ชัดก็ต้องเคลียร์ให้ชัด ตัดสินใจให้ชัด เป้าหมายต้องชัด เออ มีโอกาสแน่นอนสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเปิดใจเตรียมความพร้อมไว้เลยจ้ะ น่าจะมีโอกาสได้เปิดใจ น่าจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟ เออ น่าจะมีคนมาขอความรักจากคุณแน่นอน อ่ะ มาดูลัคนาราศีกัน ชาวกุมภ์นะคะ กรกฎนะ ตุล แล้วก็พิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ